สวัสดีสมาชิก ชี้ช่องรวยทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับสูตรที่ได้โพสต์ไปนะครับ ว่ามีสูตรไหนที่เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของสูตรนะครับเดินต่อแล้วก็ใช้ต่อนะครับผิดเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ สำหรับ สูตรเด่นเดินดีนะครับอันนี้ที่ผมได้โพสต์ลงไปแล้วนะครับสูตรที่1ถูก0นะครับ2 3ผิดนะครับ4ถูก5ผิด6 7 8 9นะครับถูกอยู่ นะครับ ส่วนงวดต่อไป จะได้เลขอะไรนะครับรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ สำหรับชุดเด่นบนนะครับที่โพสต์ไป4สูตรนะครับ4สูตรนี้นะครับก็เข้ามา2สูตรนะครับหลุดไปสัก2สูตรนะครับ ก็วันนี้จะมาเติมให้อีก2สูตรนะครับให้มันครบ4สูตรเหมือนเดิม นะครับลองมาดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับก็จะเป็นสูตรใช้แค่3ตัวท้ายรางวัลที่1มาคำนวณอีกเช่นเคยนะครับเป็นสูตรที่ ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับ สูตรเก่านะครับแต่ว่า เดินดีอยู่นะครับ เราลองมาดูว่า อีก2สูตรจะเข้าดีไม่ดีนะครับผมขออนุญาตย้อน ทั้งสูตร1 2แล้วก็สูตรใหม่3 4ด้วยเลยนะครับเริ่มตั้งแต่งวดที่720ตั้งแต่ สูตรเก่าที่โพสต์ไปนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ งวด720นี่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรที่1นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้เลข720ออก720ตั้งนะครับ720นะครับ720 720นะครับ สำหรับสูตรที่1นะครับก็คือที่เราทราบแล้วคือใช้8 8 8ตั้งนะครับบวกลงมาเป็น5นะครับ เป็น0เป็น8นะครับ สูตรที่2นะครับก็ให้ใช้เชื่อมโยงมาจาก สูตรที่1เลยนะครับก็คือ บวก8ที่หลัก10นะครับก็ได้0นี่นะครับ ลดแต้มหนึ่งนะครับเป็น9เพิ่มแต้มหนึ่งนะครับ เป็น1นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ จะเดินดีที่เลข10หน่วยนะครับสูตรนี้จะเดินดี10หน่วย เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ ใช้ หลักหน่วยนะครับบวกด้วยค่าคงที่2 6 8นะครับ ก็คือสูตรเชื่อมโยงมาจากนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือ0บวก2เท่ากับ2นะครับ0บวก6เท่ากับ6 0บวก8เท่ากับ8นะครับ อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรเดิมนะครับที่เข้าคราวที่แล้วก็คือหลักร้อย บวกหลัก10นะครับบวกหลัก10นะครับ ก็จะได้11กับ1นะครับ1นับลดแต้มนะครับ109นะครับ งวดถัดมาออก609นะครับ609สูตรที่1เข้า0นะครับ609สูตรที่2เข้า0เข้า9นะครับ มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะครับ609นะครับ สูตรที่3เข้า6นะครับ สูตรที่4 609นะครับ เข้า0เข้า9สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็เดินดี10หน่วยนะครับ สำหรับสูตรนี้10ถ้าเดินดี10หน่วยสูตรนี้จะมีหลุดงวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะไปหลุดที่งวดไหนนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ10หน่วย นะครับเหมือนเดิมครับใช้8 8 8นะครับตั้ง ได้4นะครับได้8นะครับได้7นะครับหลัก10นะครับ8ตั้งนะครับ8ครับลดแต้มครับ7 9นะครับ หลักหน่วยนะครับบวก2บวก6บวก8นะครับ9บวก2ได้1นะครับ9บวก6ได้5นะครับ9บวก8ได้7นะครับ สูตรที่4ครับ100บวก10บวก10นะครับเท่ากับ6นับลดแต้มครับ6 5 4นะครับ6 5 4งวดถัดมาออก459นะครับ459สูตรที่1เข้า4นะครับ459สูตรที่2เข้า9นะครับ มาหลักหน่วยครับ459สูตรที่4เข้า5นะครับ4 5สูตรที่3เข้า5ครับ459สูตรที่4เข้า5เข้า4นะครับ ก็ยังมาหลัก10นะครับมาหลัก10นี่มาหลักหน่วย นะครับ มาคำนวณงวดถัดมานะครับ สูตรที่1ใช้8 8 8ตั้งนะครับ4บวก4บวก8ได้2นะครับ5บวก8ได้3 9บวก8ได้7นะครับ สูตรที่2คือเอา8บวกหลัก10เลยนะครับได้3นับลดแต้มนะครับ3นับเพิ่มแต้มนะครับได้2 3 4นะครับ สูตรที่3ใช้หลักหน่วยนะครับบวกค่าคงที่2บวก6บวก8นะครับ9บวก2ได้1นะครับ9บวก6ได้5 9บวก8ได้7นะครับ สูตรที่3นะครับ สูตรที่3ใช้หลักร้อยนะครับบวกหลัก10บวกหลัก10อีกรอบนะครับ เท่ากับ14ได้4นะครับนับลดแต้ม4 3 2นะครับ งวดถัดมาออกอะไรครับ7 3 7นะครับ สูตรที่1เข้า3เข้า7นะครับ7 3 7สูตรที่2เข้า3นะครับ มาหลักอะไรครับหลัก10 7 3 7นะครับ สูตรที่3เข้า7นะครับ7 3 7สูตรที่4เข้า3นะครับมาหลักอะไรครับมาหลัก10มาคำนวณโน้ตถัดมานะครับ8 8 8ตั้งนะครับ บวกลงมาได้5นะครับได้1ได้5นะครับ หลัก10บวก8คงที่นะครับ1นับลดแต้มนะครับ1นับเพิ่มแต้มนะครับ0 1 2ใช้หลักหน่วยนะครับบวก2บวก6บวก8นะครับ7บวก2ได้9นะครับ7บวก6ได้3 7บวก8ได้5นะครับ สูตรที่4นะครับหลักร้อย บวก10บวก10นะครับเท่ากับ13ก็คือ3นะครับ3นับลดแต้มนะครับ3 2 1นะครับ งวดถัดมาออก8 2 5นะครับ8 2 5สูตรที่1เข้า5นะครับ8 2 5สูตรที่2เข้า2นะครับ8 2 5นะครับเข้า2หลักอะไรครับหลัก10 8 2 5นะครับสูตรที่3เข้า5นะครับ8 2 5สูตรที่4เข้า2นะครับหลัก10มาคำนวณงวดถัดมานะครับ8 8 8ตั้งนะครับ บวกกันนะครับ6 0 3นะครับ สูตรที่2นะครับ8ตั้งเหมือนกันครับบวกหลัก10ได้0ลดนับลดแต้มครับ9 0นับเพิ่มแต้ม1นะครับ มาเด่น10หน่วยนะครับ สูตรที่3ก็คือใช้หลักหน่วยบวกค่าคงที่นะครับ2 6 8นะครับ5บวก2ได้7นะครับ5บวก6ได้1และ5บวก8ได้3นะครับ สูตรที่4นะครับสูตรที่4สูตรที่4ก็ใช้หลักร้อยนะครับบวกหลัก10บวกหลัก10นะครับเท่ากับ12ก็คือ2 2นับลดแต้มนะครับ2 1 0นะครับอันนี้ก็จะเดินดี10หน่วย นะครับ เดินดี10หน่วย2สูตรนะครับ เมื่อถัดมาเอาอะไรครับ8 1 6สูตรที่1เข้า6นะครับ8 1 6สูตรที่2เข้า1นะครับหลัก10 8 1 6สูตรที่3เข้า1นะครับ8 1 6สูตรที่4เข้า1นะครับมาหลัก10มาคำนวณว่าถัดมานะครับสูตรที่1ใช้8 8 8 8 8บวก8ได้6นะครับ1บวก8ได้9นะครับ6บวก8ได้4นะครับ ใช้8คงที่บวกหลัก10นะครับสูตรที่2เป็น9นะครับรับลดแต้มได้8นับเพิ่มแต้มได้0นะครับ8 9 0เด่น10หน่วยนะครับ สูตรที่3นะครับใช้เลขคงที่268นะครับ บวกเลยนะครับ6บวก6บวก2ได้8นะครับ6บวก6ได้2นะครับ6บวก8ได้4นะครับ สูตรที่3นะครับใช้หลักร้อย บวกหลัก10นะครับบวกหลัก10เท่ากับ10นะครับ0 0นับลดแต้มครับ0 9 8นะครับ อันนี้ก็จะเดินดี10หน่วย2สูตรนะครับ ชนกันพอดีเลยนะครับ0 9 8งวดถัดมา ออกอะไรครับ4 6 0นะครับ4 6 0นะครับสูตรที่1เข้า6เข้า4 4 6 0สูตรที่2เข้า0นะครับมาหลักอะไรครับหลักหน่วย สูตรที่3 4 6 0นะครับเข้า4สูตรที่4 4 6 0นะครับ เข้า0มาหลักอะไรครับหลักหน่วย นะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณเลยครับ8 8 8ได้2ได้4ได้8นะครับสูตรนี้ใช้8คงที่บวกหลัก10นะครับได้4นับลดแต้มนะครับ3นับเพิ่มแต้มนะครับ5 3 4 5นะครับสูตรนี้จะมาเดินดี10หน่วย นะครับ สูตรที่3นะครับ สูตรที่3ก็คือใช้2 6 8นะครับบวกหลักหน่วยนะครับ0บวก2ได้2นะครับ0บวก6ได้6 0บวก8ได้8นะครับ สูตรที่4คือใช้หลักร้อยนะครับ บวกหลัก10บวกหลัก10อีกเที่ยวนะครับ ได้16ได้6นะครับ6ลดนับแต้มครับ6 5 4นะครับสูตรนี้ก็จะเดินดี10หน่วยนะครับ งวดถัดมาออก764นะครับ สูตรที่1ถูก4 7 6 4นะครับสูตรที่2ถูก4 7 6 4นะครับ สูตรที่3ถูก6 7 6 4สูตรที่4ถูก6ถูก4นะครับ สูตรนี้มาหลักอะไรครับมาหลักหน่วย อันนี้มาหลักอะไรครับมาหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับ งวดถัดมา7 6 4นะครับสูตรที่1ก็คือใช้8 8 8บวกนะครับ5 4 2นะครับ8นะครับบวกหลัก10ได้4นะครับนับลดแต้ม3นะครับ5เดินดีหลัก10หน่วยนะครับสูตรนี้7 6 4นะครับ สูตรนี้ก็คือใช้หลักหน่วยบวกค่าคงที่2 6 8นะครับ4บวก2ได้6นะครับ4บวก6ได้0 4บวก8ได้2นะครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบวกหลัก10บวกหลัก10นะครับ7บวก6 13บวก6 19ได้9นะครับ นับลดแต้มนะครับ9 8 7นะครับ สำหรับวันนี้7 6 4แล้วออกอะไรครับ7 6 4 7 6 4แล้วมาออก932นะครับ นะครับ9 3 2สูตรที่1เข้า2นะครับ9 3 2สูตรที่2เข้า3นะครับ ถูกเข้าหลัก10นะครับ สูตรที่3 9 3 2นะครับ ถูก2นะครับ สูตรที่4 9 3 2ถูก9นะครับ ที่ได้บอกไว้แล้วนะครับสูตรนี้ผิดถ้าเข้า10หน่วยก็จะผิดงวดนี้นะครับ ผิดที่งวดนี้9ออก932นะครับไม่มานะครับ932คำนวณอะไรครับได้8 8 8 7นะครับ1 0นะครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับใช้8บวกหลัก10นะครับได้1นับลดแต้มนะครับ0นับเพิ่มแต้มนะครับ2สูตรที่3นะครับ ใช้2 6 8นะครับค่าคงที่บวกหลักหน่วยนะครับ2บวก2ได้4 2บวก6ได้8 2บวก8ได้0นะครับ สูตรที่4ใช้หลักร้อยบวกหลัก10บวกหลัก10นะครับ เท่ากับ5นะครับนับลดแต้มนะครับ5 4 3นะครับ วันนี้932มาออกอะไรครับ0 0 4สูตรที่1ถูก0นะครับ0 0 4สูตรที่2ถูก0มาหลักอะไรครับหลัก10สูตรที่3นะครับ0 0 4ถูกทั้ง0ทั้ง4นะครับ สูตรที่4นะครับ0 0 4นะครับถูก4มาหลักหน่วยครับ0 0 4สูตรที่1นะครับ8 8 8บวกเลยนะครับ ได้8ได้8นะครับได้2สูตรที่1สูตรที่2นะครับ8บวกหลัก10ได้8นับลดแต้มนะครับ นับเพิ่มแต้มได้7 8 9นะครับเดินดี10หน่วยนะครับ สูตรที่3นะครับใช้2 6 8นะครับบวกหลักหน่วยไปเลยนะครับ4บวก2ได้6 4บวก4บวก6ได้0นะครับ4บวก8ได้2นะครับ สูตรที่3ใช้100บวก10บวก10นะครับวันนี้ได้0นับลดแต้มครับ0 9 8นะครับเดินดี10หน่วยอย่างนี้นะครับ งวดถัดมาออกอะไรครับ6 8 4นะครับ6 8 4สูตรที่1ถูก8นะครับ6 8 4สูตรที่2ถูก8นะครับ6 8 4นะครับ สูตรที่3ถูก6นะครับ6 8 4สูตรที่4ถูก8นะครับมาหลัก10อันนี้ก็มาหลัก10นะครับ6 8 4นะครับ8 8 8นะครับตั้งบวก6บวก8ได้4นะครับ8บวก8เป็น16 4บวก8เป็น2นะครับ สูตรที่2ใช้8นะครับบวกค่าของที่คือ8บวกหลักหน่วย8บวก8เป็น16นับลดแต้มเป็น5นับเพิ่มแต้มเป็น7เดินดี10หน่วยนะครับ สูตรที่3นะครับ ใช้2 6 8บวกหลักหน่วยเลยนะครับค่าของที่4บวก2ได้6นะครับ4บวก6ได้0นะครับ4บวก8ได้2นะครับสูตรที่3ใช้หลักร้อยบวกหลัก10บวกหลัก10นะครับ อันนี้ได้2นะครับ6บวก8บวก8 2นับลดแต้มนะครับ2 1 0เดินดี10หน่วยนะครับอันนี้เดินดี10หน่วย นะครับสังเกต ถ้าเกิดว่าสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ อย่างเงี้ยสามารถจับเลข2ตัวท้าย ของรางวัลที่1ได้นะครับถ้าชนกันก็จะเป็นเด่น เช่น7 8 9เนี่ยครับ7 8 9กับ9กับ8 8กับ9ชนกันก็คือ8กับ9เด่น10หน่วยนะครับถ้า8กับ9ไม่มา ก็7007หางเดียวประมาณนี้นะครับลองย้อนดู อย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่ตรงกันเลยก็คือเราจับได้เลยนะครับ2ตัวท้าย งวดถัดมาออกอะไรครับ6 5 0สูตรที่1ถูก6นะครับ สูตรที่2 6 5 0ถูก6ถูก5นะครับ5มาหลัก10นะครับ สูตรที่3 6 5 0นะครับถูก6ถูก0นะครับ สูตรที่4 6 5 0นะครับ ถูก0นะครับ ถ้าจับคู่ก็จะได้เลข50นะครับ สองสุดท้าย มาคำนวณงวดต่อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับก็คือใช้8 8 8ตั้งนะครับ6 6 8ได้4นะครับ5บวก8ได้3นะครับ0บวก8ได้8นะครับสูตรที่1ได้4 3 8นะครับสูตรที่2คือใช้8บวกหลัก10นะครับ ก็ได้3นะครับนับลดแต้มคือ2นะครับนับเพิ่มแต้มคือ4นะครับ2 3 4อันนี้เดินดี10หน่วย นะครับ สูตรที่3นะครับก็คือใช้2 6 8นะครับบวกหลักหน่วยนะครับค่าคงที่2 6 8บวกหลักหน่วย วันนี้ได้2นะครับ0บวก2ได้2 0บวก6ได้6นะครับ0บวก8ได้8สูตรที่3นะครับใช้6บวก5บวก5นะครับ ก็เท่ากับ16ได้6นะครับถ้าลดแรงคือ6 5 4อันนี้ก็เดินดี10หน่วยนะครับ ถ้าดูเลข10หน่วยตรงนี้นะครับ10หน่วยตรงนี้เลข4จะชน นั่นก็คือ10หน่วยก็อาจจะมา4นะครับ4 4อยู่หลัก10ก็คือ 4x x 4นะครับ x นี่คือยังไม่รู้ตัวใส่นะครับตัวอะไรก็ได้เพราะมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย ส่วน2ตัวนะครับ2กับ3 6กับ5เนี่ยเราจับคู่ได้เลยนะครับ2 5 2 6 3 5 3 6อันนี้ต้องกลับตัวนะครับ อันนี้คือวิธีการดูสูตรนะครับ คร่าวๆนะครับงวดหน้าลองมาดูกันว่าสูตรที่โพสต์มาจะเข้าทั้ง4สูตรหรือไม่นะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ